อ้ายอ้าย อยู่มอขอนแก่นเขามีงานอิหยังกันล่ะน้อ มาคือเป็นตาม่วนแท้
เอ้า เจ้าคือตกข่าวแท้น้องหล้า
กะน้องคาแต่ไปเดินแบบอยู่เนาะอ้าย
อั่นจั่งซี้ตั่ว เขามีงานสามทศวรรษสี่จอบ เกษตรเมืองแคนดินแดนดอกคูณตั่ว
งานประเพณีสี่จอบนี่มันคือห้าจอบบ่ล่ะอ้าย เขาเฮ็ดอิหยังกันแหน่ล่ะ
ก็มีการแข่งขันกีฬาทักษะทางเกษตร ชิงถ้วยรางวัลพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารี การแข่งขันกีฬาสากล กิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์ การแลกเปลี่ยนศิลปวัฒนธรรม และร่วมชมการแสดงเฉลิมฉลองครบรอบ สามสิบ ปี งานประเพณีสี่จอบแห่งชาติของนักศึกษาเกษตรจาก สิบสอง สถาบัน ในวันที่ สองถึงเจ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ตั่วล่ะนาง
ป๊าด อ้าย มาเว้าเป็นตาไปหาเบิ่งผู้บ่าวแท้ล่ะน้อ เป็นตาหลายแรง ห่าเทื่อได้เมือบ้านนำจักหาบ